สวัสดีครับผมจากร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับ สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับผมชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีคอร์สดิจิตอลนะครับผมยี่ห้อ db mark นะครับมาให้ทุกท่านชมนะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนะครับ db mark นะครับผมรุ่น DP ยี่สิบหกบวกนะครับผมเป็นคอร์สที่ขายดีนะครับผมประจำร้านของเราเลยนะครับผม คอร์สตัวนี้นะครับผมมีความพิเศษโดดเด่นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมภายนอกของกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องที่แพ็คมาจากโรงงานนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกท่านดูนะครับผมว่าข้างในนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมเราไปแกะกันเลยครับ เปิดขึ้นมาเจอโฟมหนึ่งชั้นนะครับผมเอาโฟมออกนะครับผมเจอเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องของคอร์สนะครับผมห่อใส่พลาสติกมาอย่างดีครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกท่านดูนะครับ นี่เลยครับผม นี่เลยครับ นะครับ ยี่ห้อนะครับผม db mark นะครับผม นะครับ ชื่อรุ่นนะครับผม DP ยี่สิบหกบวกครับผมนะครับ เป็นคอร์สดิจิตอลนะครับผมคอร์สดิจิตอลนะครับ โอเค ต่อไปครับผมต่อไปครับผมเป็น ข้างในซองนี้นะครับผมจะเป็น คู่มือนะครับ จะเป็นคู่มือเกี่ยวกับการใช้งานนะครับผม มีมาให้หนึ่งเล่มนะครับผม ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ จะเป็นแผ่น ซี ดี ครับผมไว้เป็นแผ่นโปรแกรมนะครับไว้ติดตั้งกับคอมพิวเตอร์นะครับผม เป็นแผ่นโปรแกรมนะครับผมไว้ติดตั้งคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ เขาจะให้มาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ db mark นะครับผมเป็นแผ่น ดี วี ดี นะครับ ถัดไปนะครับผมจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับผม เป็นสายไว้ที่เราไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับผมสา- สามารถควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นสายไฟ เอ ซี นะครับผมเป็นสายไฟ เอ ซี นะครับ ครับผมของที่เขาแถมมาในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้แกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันหน้าเครื่องกันนะครับผมว่านะครับผม Cross db Mark ตัวนี้นะครับผมให้อะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายมือของเราเลยครับผมฝั่งซ้ายมือของเรานะครับเขาเรียกว่าฝั่ง Input นะครับผมสัญญาณเข้ามาที่ Cross นะครับผม ก็จะมีให้ทั้งหมดสอง Channel นะครับผมก็คือ Channel A กับ Channel B นะครับผม ด้านบนจะมีปุ่มนะครับเขาเรียกว่าปุ่ม mute นะครับผมเป็นตัวล็อกเสียงนะครับผมไม่ให้เสียงออกมานะครับผมนะครับ ก็จะมีไฟสัญญาณให้นะครับผมทั้งสอง Channel เลยนะครับผมด้านล่างจะเป็นปุ่ม Edit นะครับสมสมมุติว่าเราจะตั้งช่องนี้แล้วก็กดช่องนี้นะครับผมไฟก็จะขึ้นมานะครับให้เรา Edit นะครับโปรแกรมนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นจอแสดงผลนะครับผม ถัดมานะครับตรงนี้นะครับผมเขาเรียกว่านะครับปุ่ม selector นะครับผมเอาไว้ตั้งโปรแกรมไว้เลื่อนโปรแกรมนะครับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้นะครับผม ฝั่งทางขวามือของเรานะครับผมก็ จะมีนะครับผมฟังก์ชันหน้าเครื่องนะครับ ฟังก์ชันของ Cross ตัวนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง อี คิว มีทั้ง Cross นะครับผมแล้วก็มี Compressor Limiter นะครับ Delay นะครับผมนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันแบบทั่วๆไปที่ Cross Digital เขามีกันนะครับผมก็จะมีนะครับผมปุ่มเซตโปรแกรม นะครับผมทั่วไปนะครับผมก็ถัดมานะครับผมตรงนี้ก็คือฝั่ง Output นะครับก็จะมี ให้ทั้งหมดอ่าหก Output นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับผมด้านล่างนะครับผมเป็นปุ่ม Edit นะครับเราอ่าจะปรับช่องไหนเราก็กดช่องนั้นนะครับผมนะครับด้านบนจะเป็นปุ่ม Mute นะครับผมอยากจะปิดเสียงช่องไหนก็กดปุ่มนั้นนะครับผมนะครับ ก็จะมีให้ไฟสัญญาณให้ทุกอ่าทุกช่องเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับผมไว้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับผมว่าด้านหลังนะครับผมของ Cross ตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหลังของ Cross ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มทางทางฝั่งนี้ก่อนนะครับผม ด้านหลังของ Cross ตัวนี้นะครับผมก็จะมีนะครับผม Input นะครับ เอ บี นะครับผมนะครับถัดมาก็จะเป็น Output นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ห้า หก นะครับผม ค่าที่โรงงานเขาตั้งมาก็จะเป็นเสียงกลางแหลมนะครับทุกช่องเลยนะครับเขาให้เรามากำหนดเองครับว่าอยากได้เบสช่องไหนนะครับเสียงกลางช่องไหนเสียงแหลมช่องไหนนะครับ เราสามารถกำหนดเองของเราได้เลยครับผมนะครับ ถัดมาทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น อ่า ช่องที่ต่อไฟ เอ ซี ของเรานะครับผม ตรงนี้ก็คือสวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะครับผม ส่วนข้างล่างนี้นะครับผมจะเป็นปุ่ม อ่า ปรับไฟนะครับผม จะเป็นปุ่มปรับไฟในกรณีที่แบบว่าเราไปใช้ต่างประเทศนะครับ มันจะปรับเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ได้ครับผม ครับ แต่ตอนนี้เขาตั้งไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผม นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับผมไว้ต่อเข้ากับสายแลนนะครับผมไว้ควบคุมผ่านเราเตอร์นะครับผมหรือจะ ควบคุมต่อแบบ อ่า Wi-Fi นะครับผมควบคุมแบบไร้สายได้เลยนะครับผม นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องให้ทุกท่านชมนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะไปเปิดเครื่องนะครับผมให้ทุกท่านดูนะครับว่านะครับเปิดเครื่องเสร็จมันจะขึ้นอะไรหน้าจอบ้างนะครับผมเปิดด้านหลังเลยครับ นะครับ หน้าจอมันก็จะโหลดนะครับผมโปรแกรมขึ้นมานะครับผมก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผม มันถึงจะใช้งานได้นะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับถ้าเราได้ของไปนะครับผมสิ่งแรกนะครับที่เราต้องควรทำนะครับผมก็คือปรับคอร์สนะครับทุกคนต้องต่อ คอร์สดิจิตอลเข้ากับ power ทุกคนต้องลองเสียงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปดูนะครับผมฟังก์ชันคอร์สนะครับแล้วก็เซตตั้งค่านะครับผมว่าเขาทำกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งนะครับช่องหนึ่งช่องสองนะครับเป็นอ่าเสียงเบสนะครับสาม สี่นะครับผมเป็นเสียงกลางนะครับผมห้า หกเป็นเสียงแหลมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผม นะครับก่อนอื่นนะครับต้องกดไปที่ out หนึ่งนะครับผม เราจะตั้งช่องนี้นะครับเรากดไปที่ out หนึ่งเลยครับมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับผมถัดมานะครับจะตั้งคอร์สนะครับให้กดไปที่ X over นะครับผม Low pass filter นะครับผมตรงอันนี้คือความชันนะครับผมความชันอ่าเราจะตั้งไว้ที่อ่าสี่สิบแปด ดี บี เลยนะครับผมแล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะตั้งอ่านะครับเราจะตั้งให้เป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ นะครับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับผมนะครับ ถ้าเราได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็กดนะครับกดลงนะครับผมนะครับ กดลงนะครับสี่สิบแปดนะครับผม นะครับพอเสร็จแล้วนะครับให้กด X over อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นนะครับผม High Pass Filter นะครับผม High Pass Filter นะครับเราไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับผมจะตั้งไว้ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด เฮิรตซ์เลยนะครับผมแล้วก็ความชันตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่สี่สิบแปด ดี บี นะครับผม นะครับ เสร็จแล้วให้กดตกลงตรงนี้นะครับ กดย้ำลงไปนะครับผม นะครับ ช่องที่สองนะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาทำช่องที่สองต่อเลยครับผม กดไปที่อ่า out สองเหมือนเดิมครับผม ไฟขึ้นนะครับผมนะครับ out ที่สองนะครับผม High Pass Filter นะครับผม จะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับผมนะครับ แล้วก็จะแก้ตรงนี้เป็น สี่สิบแปด นะครับผม โดยการกดนะครับ กดให้มันเลื่อนมานะครับผม กดให้เลื่อนมานะครับผม หมุนนะครับ ให้เป็น สี่สิบแปด นะครับ dB นะครับผม เสร็จปุ๊บแล้วกดตกลงย้ำลงไปนะครับผม นะครับ พอตรงนี้เสร็จแล้วเราไปกดที่ X over อีกครั้งนะครับ เราจะตั้งอ่า low pass filter นะครับผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะแก้เป็น สี่สิบแปด เช่นกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็กด ตกลงนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนไปที่ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผม แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับผม ความชันอยู่ที่ สี่สิบแปด อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผม กดตกลงนะครับผม โอเคนะครับ ช่องหนึ่ง ช่องที่สอง ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น อ่า ช่องสามนะครับ นะครับ ช่องที่สามนะครับผม จะตั้งความชันที่ สี่สิบแปด เหมือนเดิมครับผม กดลงนะครับ นะครับ พอได้แล้วก็กดย้ำกด อ่า ตกลงให้มันนะครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ อ่า จะตั้งไว้ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ นะครับ แล้วก็เราก็ไปตั้ง อ่า High Pass Filter ด้วยนะครับผม High Pass Filter ตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่ อ่า แปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบเอ็ด เฮิรตซ์นะครับผม นะครับผม แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ไปตั้งช่องที่สี่ต่อเลยนะครับ ช่องที่สี่นะครับผม High Pass Filter นะครับผม ความชันอยู่ที่ สี่สิบแปด dB นะครับ หมุนแล้วก็กดนะครับผม นะครับ แล้วก็ ค่า ตรงนี้ก็จะเป็น แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แปด อ่า โอเคนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ได้แล้วก็กดตกลงนะครับ High Pass Filter เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไปตั้ง Low Pass Filter นะครับ กด X over อีกหนึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะครับผม นะครับ ก็จะมาที่ ความชันเลยครับผม ปรับไปที่ สี่สิบแปด เลยนะครับ ได้แล้วก็กดตกลงนะครับผม มันจะเด้งมาตรงนี้นะครับผม ผมจะตั้งตรงนี้นะครับผม Low Pass Filter นะครับผม จะตั้ง Low Pass Filter นะครับผม ไว้ที่นะครับผม สองห้าสองศูนย์ เฮิรตซ์นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมไปที่ช่องที่ห้านะครับ นะครับ ช่องที่ห้าเราก็คือเป็นดอกอ่าช่องเสียงแหลมนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะตั้งความชันก่อนนะครับ ความชันอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับผม ตกลงนะครับ นะครับผม แล้วก็นะครับ High Pass Filter นะครับผม High Pass Filter นะครับผม จะตั้งไว้ที่นะครับผม หมุนไปเรื่อยๆนะครับ High Pass Filter จะตั้งอยู่ที่ สองห้าสองศูนย์ นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปกดที่ X over อีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ มันจะขึ้นนะครับ Low Pass Filter นะครับผม ตรงนี้จะตั้งอ่าไว้ที่ สองหมื่น นะครับผม ตามที่เขาตั้งมาให้เลยครับ แล้วปรับความชันตรงนี้ที่ สี่สิบแปด นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ ตกลงเลยครับผม นะครับ ช่องที่หกนะครับผม ก็จะตั้งเหมือนกันกับช่องที่ห้านะครับผม ก็คือนะครับผม Low Pass Filter นะครับผมอยู่ที่ สองหมื่น นะครับผม ปรับความชันนะครับ อ่า ปรับความชันนะครับที่ สี่สิบแปด เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดตกลงนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กด X over อีกหนึ่งครั้งนะครับผม เพื่อตั้งค่าตัว High Pass Filter นะครับผม High Pass Filter ตรงนี้นะครับ ก็จะปรับไปที่นะครับผม สองห้าสองศูนย์ นะครับ ครับ ครับ ความชันนะครับผม ความชันตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด นะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเราไปฟังเสียงกันนะครับผมว่า คุณภาพเสียงของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็กดออกไปหน้าปกติก็กดปุ่มนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับผม ก็โอเคนะครับผมผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้กันก่อนนะครับผมคุณภาพเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับผม คลิปนี้ผมอัดเสียงจากโทรศัพท์นะครับผมคุณภาพเสียงมันจะไม่เท่ากับที่เรามาตั้งมาฟังเองหน้าร้านนะครับผมนะครับถ้าใดสนใจหรือว่าอยากได้นะครับผมคอร์สตัวนี้นะครับเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับผมราคาอยู่ที่นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมค่าส่งทั่วประเทศนะครับผมลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้นะครับผมสามารถมารับเองหน้าร้านได้เลยครับผม อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอสว่างแดนดินนะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม นะครับถ้าซื้อกับเราเราก็จะเซตค่าให้ให้อ่าฟรีนะครับผมเซตค่าให้ฟรีนะครับผม นะครับ นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมลูกค้านะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งได้เลยครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สามนะครับผม ส่วนจะติดต่อทาง ไลน์ นะครับผม ไลน์ ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม เช่นกันครับนะครับ Facebook ก็ชื่อว่าทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสำหรับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับผมฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผม ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมเราทำ ช่อง YouTube ใหม่นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับถ้ายังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ